มันถ่ายแล้วลืม มาพี่ๆมาตัดผมกันนะครับผม มาก็สตาร์ทแล้ว มา ตัดผมกันนะพี่น้อง ตัดคอมมานะฮะ คอมมานะฮะด้านข้างก็จะเป็นแบบทูบ็อกนะฮะด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆรองทรงสูงนะฮะ ในแบบของเราก็หล่อนะฮะ ในแบบนิสัยดี ในแบบก็สิยิ้มอย่างเดียวได้พี่น้อง ในแบบข่อยแล้วมายิ้ม ใครอยากหล่ออยากสวยก็มาเด้อที่ร้าน นี่บอกประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ หล่อหรือยัง รอไป รอเขาบรอ <laughs> จะต้องตอบดิเพราะว่าก็อัดวิดีโอจะต้องตอบกับว่ารอหรือบ่รอ เดี๋ยวจะหัวอย่างเดียวห้ามยิ้ม อย่ายิ้มอย่างเดียวเด้อลูกค้า ตอบนี้ว่ารอบ่รอ เขาเลยว่าเขาจะหอมแก้มลูกค้าพี่น้องนะฮะตัดผมเสร็จจะหอมแก้มลูกค้านะฮะ ลูกค้าบอกว่าหอมแก้มได้นะฮะ สร้างกับสิหอมแก้มลูกค้าได้ บอลินที่เด้อพี่น้องนะฮะบอหยอกลูกค้านะถามแก้งถามลูกค้าว่า อันหอมแก้มได้บ่ตัดผมแล้วได้บ่เป็นหยังนะฮะก็เลยว่าสิลองหอมแก้มเบิ่งว่ามันสิหอมบ่ <laughs> ว่าแก้มลูกค้าจะหอมไหมเสียงพี่น้องนะฮะ ว่าจะหอมหรือว่า สิเป็นแนวใดสิเหม็นเหือนะฮะ อันนี้แล้วก็จะสไลด์ฟันปลานะฮะเป็น two block เป็นคอมมานะพี่นะคอมมานะฮะ ตรงนี้เป็นทรงคอมมานะฮะ ตัดง่ายๆนะตัดง่ายๆนะฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชม ช่องพรพระนะฮะ อันนี้เป็นทรงคอมมานะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะพี่นะ ดูด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเราจะสไลด์ปลายผมออกนะฮะ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้พี่จ๋า ให้ดูนะฮะ ลูกค้าเราหล่อลูกค้าเราหล่ออยู่แล้วนะฮะตัดยังไงก็หล่อนะฮะ นี่ก็จะสไลด์ฟันปลานะฮะเอาฟันปลาเอาผมออกนะฮะ นี่นะฮะ ลูกค้าก็ยิ้มสูตรตายได้พี่น้องได้ยิ้ม ถ้าเราบอสนิทเราสิบ่เว้านำเด้อพี่น้อง ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คอมมา สไตล์ช่างพรนะฮะคอมมาสไตล์ช่างพรนะฮะ นะฮะสไตล์ใครสไตล์มันนะพี่นะ อันนี้เป็นสไตล์ของพรพระนะฮะ พรพระหรือว่าช่างพรนะฮะพรซาลอนนะฮะ อันนี้แสก70-30นะฮะ70-30ก็จะประมาณนี้นะ70-30นะ 70-30 นะฮะ ทุกวันนี้ดาราชอบตัดชอบแสกประมาณนี้นะฮะ 70-30 นะมันดูเท่นะพี่ๆนะ ประมาณนี้ นะมันก็จะดูเท่นะฮะ ถ้าเซ็ตก็คือหล่อไปเลยนะฮะ ผมน้องตรงนี้มันจะตีมันจะเป็นกระบังโดยอัตโนมัตินะฮะ เป็นผมยกเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีแสกนะฮะมีตรงนี้สวยนะฮะเวลาหน้าถ้าเป็นหน้าผู้หญิงก็คือสวยนะฮะเป็นหน้ารูปหัวใจนะฮะ นี่นะฮะหน้าผากเป็นรูปหัวใจนะฮะ นี่ หน้าจะหวานนะฮะ ผู้ชายเด้อพี่น้องเป็นกระเทยเด้อ บอกไปก่อนว่าผู้ชาย นะ แต่ที่ว่าอู้เราคือหนาเราคือหวานแท้หน้าผู้ชายพี่น้องนะฮะ ผู้ชายแท้ๆนี่นะ รอบอพี่น้องรอบอ ขอเสียงแน่เด้อขอเสียงแน่หิ้วใส่ขอแน่ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจนะฮะขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวจะฝากลูกเด้อ นี่นะฮะ ทรง คอมม่านะพี่ๆนะให้ดูนะฮะ หล่อนะฮะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจเด้อโอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่ๆเนาะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบายเห็นน้ำเน บ๊ายบาย <laughs> อย่าฝากลูก